ร่างกายที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ จะเป็นร่างกายอันสุดท้ายของเรา เราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว เพราะเราไม่ต้องการที่จะมาเจอความทุกข์ จากร่างกายนี้เอง นี่แหละ คือพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ท่านเป็นคนฉลาด ท่านจะฉลองวันไม่เกิดกัน การมาเกิดนี้ ในสายตาของพวกเราที่ยังมืดบอดอยู่ พวกเรามักจะคิดว่าการเกิดนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะเราคิดว่าเมื่อเราเกิดแล้ว เราจะได้มีร่าง ได้ใช้ร่างกายไปหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญ ไปหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะกัน เราจึงมักจะชอบฉลองวันเกิดกัน แต่ถ้าเราเฉลียวสักนิด ฉลาดสักหน่อย คือมองไกลจากปัจจุบัน เราก็จะเห็นอนาคตของร่างกายของพวกเรา ว่าร่างกายของพวกเรานี้ไม่แน่นอน อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมากับร่างกายได้ทุกโอกาสทุกเวลา คนฉลาดถึงจะมักจะไม่ฉลองวันเกิดกัน คนฉลาดนี้จะรอฉลองวันไม่เกิดกัน
เคยพักอยู่แล้ว ทางวัดญาณสังวรนี่แหละ ไปองค์เดียว ให้เขาไปส่งเงียบๆเขาไปส่งเงียบๆคือไม่ให้ใครทราบเลยละ พอเรียกรถเข้ามา ปุ๊บให้ไปส่งปัญญาสังวรให้ เขาก็ไปส่ง ไปบอกใครแล้วว่าเราไปไหนมาเรา ไป เราไปอยู่ด้วยเลย มี พวกกระช่อนกระแตมี เงียบสงัด ภาคเดียว ไม่ใช่สุชาติท่านไปอยู่ ข้างก็อยู่บนหลังเขาเพราะว่าญาณสังวรอยู่ในป่าเลย จนกระทั่งทุกวันแล้ว ท่านเป็นคนพัทยา มาบวชแล้วอยู่ที่นี่เรามาอยู่เป็นประจำเลยนาน ก็อยู่ป่าแบบ ปัญญาสังวรจนกระทั่งบัดนี้แหละ อยู่นี่แล้วก็ชาติ มีหลักมีเกณฑ์ดี